อาม่าบ่นอยากกินหลายวันแล้วฮะเลยพามาให้อาม่ากินเลยอาม่า ทางนี้
อาม่าอยู่
อาม่าวันนี้พามา MK แล้ว
เบา
เมนูนี้เลยตอกไข่ลุ้นล้านลุ้นรวยยกโต๊ะอ่ายกโต๊ะแม่งเลย
เออ ยกโต๊ะยกโต๊ะพ่อมึงอะสิมากิน MK จะมายกโต๊ะ
เขามีสามอย่างมา MK Seafood Supreme ตอกไข่ MK Super Hit ตอกไข่ MK Special หมูตอกไข่
เอาอะไรก็ได้นะ
แล้วใครจ่ายตังค์อาม่า
เอาก็มึงใส่สิ
โอ้โห ทางนู้น อาม่ารู้เปล่าว่ามันกินยังไงอ่ะ
ก็เอาน้ำจิ้มใส่ลงไปแล้วก็คนคนแล้วก็
โอ้ยอาม่ามั่วแล้ว
เออ
วิธีกินก็คืออาม่ากินไข่ดิบใช่ไหมแล้วเบ๊นก็เอาน้ำร้อนในหม้อเนี่ยเทใส่ปากอาม่า
เออ เออ
ให้มันไปสุกข้างในคอ
ใช่ก็เอ็งแกล้งนี่นะก็ถึงจะอย่างนี้แหละ
อันนี้คือซอสเต้าเจี้ยวสูตรพิเศษ
เดี๋ยวก็หกแล้วเธออีกอ่ะ
ไม่หกหกแล้วอะไรมา
หกแล้วก็เจ็ด
เปล่าหกแล้วก็เช็ดอาม่าอาปากครับ
เอา เอาก็เอ็งให้กินกูก็กินสิ
นี่ก็ไม่ห้ามนะครับเนาะ ใส่ไปเลยนี่ โอเคครับมาเราปิดฝาหม้อไหม
เออเอ็งก็ปิดดิ
ฝาหม้อ รอแป๊บเดียวมาเดี๋ยวสุกแล้วเรากินได้เลย
เดี๋ยวเปิดฝาหม้อนะคะ
โอ้ยเดือดแล้วโอ้ยเดือดแล้วจานละก้อยปลาหมึกให้มึง
โอ้ขอบคุณครับ
เนี่ยกูอมไปแล้วนะ
เอามากินนี่เลยครับอ้ามไหนอ้ามสิ อืมอันนี้เป็นก็อมไปแล้วเหมือนกันนะมา ไม่เป็นไรเลยเหรอ
อร่อยดี
นี่ครับและที่เด็ดสุดของเมนูนี้ฮะน้ำจิ้ม MK ตอกไข่ครับนะมาเฉพาะเมนูตอกไข่นะฮะ มาจากเมนูนี้เหรอ เอ็ม เค ตอกไข่เรามีสิทธิ์ลุ้นจับรางวัลไปเที่ยวญี่ปุ่นมีลุ้นทองคำด้วย
รางวัล
Honda เอช อาร์ วี ด้วยไม่ได้ลุ้นคนเดียวนะ
เออ
รวยทั้งโต๊ะ
เลยทั้งโต๊ะ
จับรางวัลทุกสัปดาห์ได้ใบดำใบแดงมา อิ่มจนพุงกลางแล้วกินนมหวานหน่อยไหม
ได้
ขอน้ำกะทิมาจะกินสลิม
เป็นสายไหมไม่ใช่สลิม
เออเป็นเป็นเป็นหูที่อิ่มแล้วลิ้นพันเลยเนี่ย
เออ เออ